โอริไก่ตัน ไก่ตันคุณภาพดี ราคาถูก ไก่ตัน map ตกปลา เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีให้เลือกถึง สอง แบบ และยังมีไก่ตันเบ็ด No Light ราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่หมดครับทุกคน ยังมีไก่ตัน map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีให้เลือกหลายเผ่ามากๆ ใครสนใจ ลิงก์ description เลยครับผม เฮ้ยโยวันนี้ก็หวัดดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเห็นสะพายอยู่ข้างหลังนี้คือเบ็ดคิงนะครับผมที่ใส่ skin นะ ก็ใครสนใจก็ไปตำกันได้นะครับ ในกล่อง skin เลยกล่องแรกนะครับ ก็อันนี้มันอยู่ในเกาะที่สองนะทุกคน เอ้ยกล่องที่สองนะทุกคน กล่องเจ็ดเจ็ดหมื่นห้านะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมจะพามาตก Megalodon แบบว่าเบิ่มๆเลยนะทุกคน คือเราสามารถตามล่า Megalodon ได้แบบชิวๆนะครับ โดยที่ทำแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือการที่เรานะครับ ต้องเตรียมเงินไว้สักนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่นะครับ ก็ต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับ คือปกตินะครับ มันเราต้องรอ Megalodon เกิดใช่ไหมเออนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถเร่งเวลาด้วยการที่เราใช้โทเทมตัวนี้ครับ โทเทมเร่งเวลาครับ เนี่ยเราก็เร่งเวลาไป เช้ากลางวันเช้าไอ้นะ เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นจนกว่า Megalodon จะเกิดครับ มันก็จะถ้าพอมันเกิดใช่ไหมทุกคน มันก็จะขึ้นเลยเว้ยขึ้นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกเป็นปรับเป็นภาษาไทย มันก็จะถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก็แนะนำว่าปรับเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะเห็นชัดมากขึ้นเนาะอืมส่วนวิธีการซื้อโทเทมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะทุกคนว่าซื้อยังไงนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้เรามาที่เกาะซันสโตนนะ มาตรงเกาะใช่ไหม แล้ว ให้ทุกคนนะครับ ขับเรือมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเดินมาจะว่ายน้ำก็ได้นะครับ ให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้ก็กด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ ผมจะสอนคนที่ไม่รู้แล้วกันนะโอเคพอเราขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน ให้เราเดินมาทางนี้ครับ เดินมาเรื่อยๆนะ อันนี้คือที่ผมรู้นะ อาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เนี่ยพอเราเดินมาใช่ไหม เดินลงหินมาเรื่อยๆไปทุกคนนี่ เราเจอตรงนี้นะครับ นี่ ตรงไหนวะ อ้าวไม่อยู่ตรงนี้หรอ <laughs> อยู่ตรงไหนจำไม่ได้อันนึงนะ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันจะมีทางเข้าอ่ะ อยู่ไหนวะ เอ้ยนี่นี่ทางนี้นี่นะครับ นี่ ก็คือเราเดินมาท้ายตรงนี้ใช่ไหมท้ายท้ายสุดนะทุกคน นี่ท้ายสุดตรงนี้ใช่ไหม เดินมาท้ายสุดปุ๊บเราเดินลาดลงมา ผมเดินผมเดินกลับไปให้ดูใหม่ดีกว่านะครับ เผื่อบางคนอาจจะไม่ค่อย get นะครับ ผมก็ไม่ get เหมือนกันเมื่อกี้ผมก็งง เออเลย <laughs> โอเค เราขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เราขึ้นจากตรงนี้นะครับ เราปีนบันไดขึ้นมาทางนี้ ตรงนี้นะครับ เราเดินมานี่นะครับ เดินไปทางขวานะ ขึ้นกล่องนะครับ กระโดดไป ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยเลย แล้วทีนี้นะครับ มันจะเจอทางลาดตรงนี้นะครับ เราลงไปแล้วเกาะมันจะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมรูรูอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ ปึ้ง นะ เราก็จะเจอกับคนที่ขายโทเทมเรานะ แต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะลงมาจากข้างล่างได้เว้ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันมาจากทางไหน <laughs> ก็ซื้อกับตาลุงคนนี้นะครับ อันละ สองพัน บาทนะครับ เรารีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ Megalodon เกิดวันนั้นนะครับ เราก็ไปตกกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปตกกันทุกคน จะลองปั๊มให้ดูนะครับ แล้วก็ เบ็ดที่เราจะใช้นะครับ ผมจะใช้เบ็ดคิงนะครับ วันนี้นะ แต่ว่าใครสะดวกเบ็ดไหนก็ใช้เบ็ดนั้นนะครับ เอ่อ เบ็ดที่ผมแนะนำนะครับ จะมีทั้งหมดสามเบ็ดนะครับ ก็มีเบ็ดหนึ่งก็คือเบ็ดคิงนะครับ เบ็ดคิงผมจะบอก status คร่าวๆนะครับ ก็คือว่า เอ่อ ความเร็วในการรอเนี่ยนะครับ ลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งรอนานมากๆนะครับ นานแบบนานจริงๆนะ ปกติมันศูนย์ใช่ไหม เออ แต่นี่คือลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข้อดีของเบ็ดคิงคือโชคบวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ control อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ความยืดหยุ่นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ เอ่อ ไอตัวที่ buff buff enchant ผมนะครับ อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ max กิโลนะครับ เราต้องหา เบ็ดที่ max กิโลเป็น infinity เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย Megalodon อ่ะเขาปรับให้ ห้าหมื่น ใช่ปะ ให้เป็นแบบ เออ เบ็ดที่ตก เอ้ย ต้องเป็นเบ็ดที่เป็นแบบ infinity เท่านั้น อะไรเงี้ย หรือว่าที่ตกมากกว่า ห้าหมื่น กิโลขึ้นไปถึงจะตกได้นะครับ เพราะว่า dev เขาปรับมานะ ก็ต้องเป็นเบ็ดนี้เท่านั้นนะครับ ที่เป็น infinity เนาะ แต่ก็ไม่ ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ผม เพราะผมยังมีไม่ครบเหมือนกันนะครับ ก็พูดโดยที่ผมอันนี้แล้วกันครับ ใคร มีอะไรแย้งก็เมนมาได้นะครับ อ่า ไม่ ไม่นับเบ็ด no life นะครับ no life คืออาจจะดีที่สุด แต่ว่าอันเนี้ยมันหายากนะครับ no life คือต้องเวลห้าร้อยนะครับ เบ็ดคิงเนี่ยสามารถไปซื้อได้ที่เกาะ enchant ได้เลยนะครับ มันมีคลิปที่แล้วที่ผมสอนหาซื้ออยู่นะครับ เบ็ดคิงนะ แล้วก็เบ็ดคิงเนี่ยมี passive ก็คือว่า ปลาที่ตกทุกตัวนะครับ จะมี เอ่อ กิโลก็เรียกเพิ่มน้ำหนักปลาทุกตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ คุณเราตกได้ หนึ่งแสน กิโลก็จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เบ็ดที่สองที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเบ็ดตัวนี้ครับ เบ็ดหนอนนะครับ หนอนของเรานั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า status คร่าวๆนะครับ ก็คือว่า ความเร็วในการรอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่บวกอะไรเลย ไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็โชค ยี่สิบห้า control ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย max กิโลอยู่ที่ เอ่อ infinity เหมือนกันนะครับ เออ แล้วก็ มี passive ก็คือว่า เอ่อ มันเป็นแบบเบ็ดที่แข็งมากแค่นั้นแหละ <laughs> สามารถตกในน้ำกรดในอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับของตัวเบ็ดคิงนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ buff enchant ที่แนะนำก็เป็น buff ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเพราะเราจะไปตกพวก Megalodon หรือว่า เอ่อ ฉลามหรือว่าอะไรเงี้ย การที่ใช้เบ็ดพวกเนี้ยครับ มันดีกว่าคือว่า เอ่อ หนึ่งคือกิโลได้ infinity ครับไม่ไม่ไม่มีแบบว่าไม่มีแบบห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยคือนี้มัน infinity เลยจะพันกิโลแสนกิโลล้านกิโลมันก็ตกได้เพราะมัน infinity นะครับข้อดีคือตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอตัวเบ็ดไอตัวเนี้ยนะครับเบ็ดเบ็ดเบ็ดตกหนอนเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีเลยมีแค่ว่ามันตกตกหนอนได้เฉย นะครับแต่ว่ามันก็หาค่อนข้างง่ายนะครับราคาก็ น่าจะคิดว่าน่าจะถูกกับเบ็ดคิงด้วยมั้งหรือว่าพอๆกันเนี่ยแหละนะครับเบ็ดตัวต่อไปนะครับก็เป็นเบ็ดตัวนี้ครับ เอ่อผมหาก่อนนะเบ็ดจากคลิปที่แล้วนะครับเบ็ดก๊อปปี้นะครับ ก็ความเร็วในการรอนะครับสามเอ่อเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โชคบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ control อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ความยืดหยุ่นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ max กิโลก็คือ infinity เหมือนกันนะครับแต่ว่า passive ของตัวเนี้ยจะดีหน่อยนะครับก็คือว่า ทุกๆการตกสิบครั้งนะครับจะสุ่ม buff ขึ้นมาหนึ่ง buff นั่นเองนะครับก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับก็คือตกสี่สิบครั้งแต่ว่าข้อเสียเลยคือว่ามันไม่ stack นะครับคือสมมติว่าเราตกไปได้เนี่ยมันจะอยู่ที่สามนาทีมันจะได้ buff แค่สามนาทีนะถ้าเราตกได้อีกทีหนึ่งสิบครั้ง มันก็จะได้สามนาทีสามนาทีสามนาทีไปเรื่อยนะครับเออแต่ที่ผมได้สองแต่ผมได้อะคือสี่ครั้งอะผมได้แค่ตกเร็วนะครับตกเร็วตกเร็วแล้วอันสุดท้ายก็คือเอ่อ lucky นะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหมส่วนตัวผมว่าเฉยๆนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือการเตรียมตัวแรกนะครับเบ็ดสามเบ็ดนี้ที่ผมแนะนำนะทุกคนส่วนใครมี no life ก็ใช้ no life ก็ได้ครับเอ่อ enchant ที่ผมแนะนำครับก็เป็นอันเดิมมาแหละครับความยืดหยุ่นบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อไอ resel reselling resellet อะไรนั่นแหละนะครับ ก็ตัวเหยื่อนะครับที่แนะนำเลยนะนี่อันนี้แนะนำจริงๆนะถ้าไม่มีเหยื่อตัวนี้นะครับเนี่ยอ่าปะการังนะครับ ไอ้ถ้าไม่มีดีปะการังนะดีปะการังตัวนี้นะครับดีปะการังตัวนี้นะ ก็ให้เอาเป็นพวกปะการังธรรมดาก็ได้นะครับหรือพวกอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ลบโชคนะตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับขยะไม่ได้เลยผมเคยลองตกเอาขยะตกนะครับมา Megalodon แล้วนะครับไม่ขึ้นเลย Megalodon ไม่ขึ้นเลยเพราะว่าโชคมันลบสองร้อยห้าสิบเนี่ยทุกคน เออก็เลยแบบ แย่หน่อยนะครับไม่ขึ้นเลยนะ ก็พยายามเอาที่ เป็นสาหร่ายก็ยังพอได้ครับคืออยากให้ใช้ความให้มันบวกความยืดหยุ่นแค่นั้นนะครับเพราะว่าปลามันตกยากนะครับมันลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายื้อกับมันเนี่ยบอกเลยว่ายาวแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเราผมแนะนำว่าให้เรารีอยู่แถวนี้ครับรีรีอยู่แถวเนี้ยแถวแถวเมอร์ลินเนี่ยเพราะว่า เราต้องมาซื้อโชคจากเมอร์ลินด้วยนะครับเพื่อให้มันตกได้ไวขึ้นนะครับ พอเราซื้อโชคจากเมอร์ลินสักสักสองทีก็ได้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณน่าจะทีละยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ค่อยไม่ได้มาซื้อบ่อยนะครับเราซื้อสักสองทีก็ได้นะครับแล้วเราไปตกโอกาสตกมันก็จะเร็วขึ้นนะครับบางทีถ้าตกไม่ทันมันหายอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนที่ผมได้ Megalodon เลยนะครับ ผมจะรีไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเคครับเจอกันตอนนั้นเลย นี้นะจริงๆเราก็มาตกตรงนี้นะตอนแรกอะครับ ตกไม่ได้นะเปลี่ยนเป็นหัวปลานะครับรอบนี้เปลี่ยนเป็นหัวปลา จะได้หรือไม่ จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็ตกยากจะตายอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย มาแล้ว Megalodon ทุกคน โอ้ย ดิ้นไหม ดิ้นไหม เฮ้ย ไม่ค่อยดิ้นนะ เอาจริง อันนี้ผมมียืดหยุ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไม่ดิ้นเว้ย ไม่ค่อย โอ้ย เฮีย ไม่ดิ้นก็เฮียแล้ว เอา เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่ น้องก็เอาเรื่องอยู่ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยู่นะครับ หัวปลา หัวปลานะ นี่ผมใช้หัวปลานะ รู้สึกว่า เอาจริงรู้สึกว่าออก ออกเร็วไหมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าตัวผมเมื่อกี้ผมตกจนอีเวนต์หมดเลยนะครับ ก็ไม่ออกนะ เอาจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาอยู่นะครับ เราใช้หัวปลานะ มาแล้ว เอ้ย มาวะ มาวะ อ๋อ จมน้ำเลยนะครับ โอเค ถ่ายไว้ได้หนึ่งช็อต <laughs> ช็อตแบบเท่มาก นะครับ ก็ โอ้โห ได้ Megalodon สมใจยาก โอ้โห ไหนดูซิ เอออยู่ไหนวะ Megalodon เจ็ดหมื่นกิโลนะครับทุกคน โอ้โห เป็นตัวแบบ signature ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ออกยากนะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะ เห็นเขาบอกมันออกยากนะ คือ Megalodon นะครับ มัน มันออกง่ายไหม มันออกง่าย ง่ายมั้งนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันออกยากครับ ตัวนี้ปะ หรือตัวนี้วะ ไม่มั่นใจนะ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีตัว มันจะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์ใช่ปะ เออ จะมีสายพันธุ์หนึ่งอ่ะที่ออกยากมากเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เห็น เห็นอันนี้เห็นช่องอื่นเขาพูดนะครับ เออ นั่นเป็นตัวนี้แหละนะครับ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยมันออกง่าย เห็นเขาว่านะ <laughs> เห็นเขาว่าอีกแล้ว <laughs> มีแต่เขาว่า เฮียที่ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วนะครับ Megalodon ของผมเองนะครับ นี่ไง ตัวใหญ่อะเด้ เจ็ดหมื่นกิโลนะทุกคน โอ้โห save ไปเลยนะ save ไปเลยนะครับ นี่คือตัวแรกที่ผมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ามันจะตัวใหญ่สักแค่ไหนกันเชียวนะ แต่ว่าสำหรับที่ผมดูมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เจ็ดหมื่นกิโลนะ ก็ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับ ยังตัวเล็กๆน้อยๆอยู่นะ เออ สำหรับผมนะ มันก็ตัวเล็กอยู่นะ แต่มันเท่ดีนะครับ เป็นตัวแรกนะที่ตกได้ทุกคน ภารกิจสำเร็จ สำเร็จแบบงงๆนะ เพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้นะครับ รอบนี้ได้นะ แต่ผมเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เปลี่ยนเหยื่อ ตอนแรกเนี่ยผมใช้เอ่อ Deep Coral ใช่ไหม เออ โคลอน โคเลอร์ ไอเนี่ยปะการังน้ำลึกนะครับ ตอนเนี้ยไม่ได้ใช้ปะการังน้ำลึกนะครับ เป็นหัวปลาแทนนะครับ เป็น ก็คือปะ เอ่อ เขาเรียกว่า ตัวส่วนใหญ่นะครับ พวกเอ่อ Megalodon ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบหัวปลาเป็นหลักนะครับเนี่ยตรงเนี้ยหัวปลาเป็นหลักใช่ปะเวลาคือจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เช้ากลางวันมันเกิดได้หมดนะครับ แต่ว่าหัวปลาเนี่ยนะครับมันชอบมากนะครับ มันออกบ่อยนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนแหมวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะครับ ตอนแรกมันไม่ได้ไปแล้วรอบนึง ผมลองรีเล่นๆแล้วมันออกนะครับ ตอนแรกรีไปหก หกสิบกว่าอันนะครับ โทเทมไม่ออกนะครับ รีอีกสามอันออกเลยโหโหดวงมันแบบสุดๆจริงๆ <laughs> บทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะ บทจะแบบยากก็คือยากทุกๆอย่างเลยนะครับ ก็อยู่ที่ดวงนะครับ ทั้งการรีทั้งการตกนะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ดวงล้วนๆ จะใช้แฮตตี้ตกนะครับ แล้วก็จะใช้หัวปลาตกต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพูดตรงว่าอยู่ที่ดวงจริงนะ บางทีผมเหวี่ยงเบ็ดไปทีนึงติดก็มีนะ ปลาฉลามอะไรเงี้ย เออ คนตกกันเจ็ดแปดคนละ เออ มันก็อยู่ที่ดวงจริงๆนะ ดวงมาอะไรมันก็ดีนะครับ โอเค มันก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปกับ Megalodon ตัวยักษ์ของเรานะครับ ตัวเครื่อง ตัวเครื่อง เฮ้ย เท่นะเนี่ย น้องก็เท่อยู่นะครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม